ครับอาจจะเห็นชื่อของหอนิทรรศน์นครบาลเพชรบูรณ์นะครับมีจุดน่าสนใจก็คือตรงนอนหนู เห็นไหมนอนหนูตรงปลายเนี่ยนะนอนหนูกะลันเราใช้นอนหนูกะลันแทนที่เราจะใช้นอนเนนกะลันเนี่ยนะครับเพื่อ บ่งบอกว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยได้เข้ามายึดครองประเทศไทยนะครับแล้วก็บังคับให้รัฐบาลเนี่ยเปลี่ยนภาษาเนื่องจากภาษาไทยนี่ยากมากนะครับมีตัวอักษรหลายตัวอย่างเช่นสอเสือสอสลาสอฤาษีนะนอนหนูนอนเนนทอผู้เฒ่าอะไรพวกนี้นะครับญี่ปุ่นงงมากนะครับว่าทำไมมันสะกดกันยุ่งวุ่นวายไปหมดเลยก็เลยบังคับให้รัฐบาลไทยเนี่ยทำภาษาไทยเนี่ยให้มันง่ายขึ้นโดยตัดตัวที่ซ้ำซ้อนกันเนี่ยออกหมดอย่างเช่นสอเสือสอสลาสอฤาษีก็ตัดทิ้งเหลือสอเสือตัวเดียวไม่มาลายไม่ม้วนก็เหลือไม่มาลายตัวเดียวนะครับนอนหนูกับนอนเนนก็ให้เหลือนอนหนูตัวเดียวนะครับแล้วยังมีหลายตัวนะครับพอสำเภาพออะไรเงี้ยให้เหลือพอพานตัวเดียว นะตัดทิ้งไปหลายตัวเลย นะครับจนกระทั่ง หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองยุตินะครับญี่ปุ่นแพ้สงครามรัฐบาลก็ประกาศกลับมาใช้เหมือนเดิมทุกอย่างเพราะฉะนั้นหอเนี้ยนะครับเราใช้นอนหนูกะลันเนี่ยเพื่อบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ไว้ว่าครั้งหนึ่งคำว่าเพชรบูรณ์เนี่ยเคยสะกดด้วยนอนหนูกะลันเพื่อให้เด็กๆเยาวชนเนี่ย จะได้เรียนรู้และจะได้ถามนะครับเราก็ได้เล่าเรื่องถึง เรื่องการเปลี่ยนแปลงของภาษาซึ่งถ้าหากว่าเราไม่เอาเรื่องนี้มาบันทึกนะเดี๋ยวนี้ไม่มีใครรู้เรื่องนะไม่มีใคร สามารถที่จะมาคุยได้ถึงประวัติศาสตร์ช่วงหนึ่งของภาษาไทยว่ามีการถูกทำให้มันง่ายขึ้นตามนี้